สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ เทสเครื่องครับก่อนส่ง เป็น Nintendo DS ตัวแรก DS อ้วน ปุ่มกดได้หมดครับ มี ปากกา น่าจะ แท้นะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีโลโก้ Nintendo แท้เหมือนมันจะมีโลโก้ด้วย นี่ครับตัวเครื่อง ก็มีริ้วรอย ประมาณเนี้ย บานพับดีอยู่ ไม่แตกครับ แถมสายชาร์จ USB ไป ส่วนหน้าจอ ไม่มีฟิล์มนะครับหน้าจอเนี่ย ไม่น่ามีนะ ไม่มีครับไม่มีฟิล์ม ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มผมก็เก็บไว้นานแล้วจำไม่ได้ ไม่มีหรอกฟิล์มอะถ้ามีฟิล์มมันจะเป็นชั้นแล้ว สั่งฟิล์มมาครับใน Shopee มีขาย ฟิล์ม DS นะครับเครื่อง เปิดติดปกติ จอบน มันจะ เป็นสีแดงนะครับมันจะออกแดงๆหน่อยเวลาแสดงผลสีดำอ่ะ เนี่ยตามที่บอกไว้เลย เนี่ยตัวหนังสือสีดำมันจะออกแดงๆแต่ถ้าแสดงผลปกติเนี่ย สีมันก็ออกปกตินะครับมันจะเป็นเฉพาะสีดำ จอยังดีไม่กินมุม ทัชได้ นี่ครับ เสียงดังปกติ ปุ่มกดได้หมดครับ เดี๋ยวเทสเกมนี้ โปเกมอน ถ้ามันเปิดไม่ติดเนี่ย เช็ดตลับนะครับแล้วก็ดันเข้าดันออกแบบเนี้ย บางทีมันสกปรก มันเลย ไม่อ่าน นี่ครับติดละ มันเลือกจอเล่นได้นะครับว่าจะให้มันเล่นจอไหนเลือกได้ว่าเล่นเกมตลับ Advance อ่ะ นี่ผมเลือกจอล่างไว้ จอมันก็เริ่มออกแดงๆหน่อยๆนะครับเนี่ย จอล่าง นิดหน่อย ตามสภาพนะครับตามอายุมันเลย อันนี้จอเดิมเลยเนี่ย นี่ครับเล่นได้ปกติ ปุ่มเปิมกดได้หมด LR กดง่าย Start Back Select นะครับใช้งานได้ ปกติ เดี๋ยวต่อไปเทสตลับของมันเองมั่ง ตลับ DS เสียงดัง ปกติ เวลาเล่นต้องปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ถ้าจะเปลี่ยนเกมอ่ะ มันจะไม่เหมือนพวกรุ่นใหม่ๆ ช่อง DS นี่ก็เหมือนกันช่อง DS เนี่ยถ้ามันไม่อ่านก็ เป่าเป่าเอาลมเป่าเป่าล้างช่องทั้งมัน แล้วก็ เช็ดเนี่ยเช็ดหน้าคอนแทคเนี่ยครับ แล้วก็เสียบ เข้าเข้าออกออกอย่างเงี้ย 2-3 ที แล้วก็เปิดเครื่อง ให้มันขัดหน้าทองเหลืองมันอ่ะ บางทีหน้าทองเหลืองสกปรกมันก็ไม่อ่านเหมือนเดิม นี่ครับอ่านละปกติ กดเข้าไป นี่ครับเกม เดี๋ยวเข้าไปเทสปุ่ม Y กับ X ให้ดู นี่ครับจอบนมันจะออกแดงเยอะ กว่าจอล่าง แต่มันก็เล่นได้ครับ นี่ครับปุ่ม X ใช้ได้ปุ่ม Y ก็ใช้ได้ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องนี้ ตามอายุของมัน ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการเทสเครื่อง ส่วนแบตเนี่ยปกติดีครับยังไม่บวม ใช้ได้ยาว ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเตรียมส่งเครื่องนี้